สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเสริมดวงเสริมบุญประจำเดือนกรกฎาคม 2568 สำหรับคนที่เกิดในแต่ละวัน เพื่อช่วยให้ทุกท่านผ่านเดือนนี้อย่างราบรื่น มีโชค มีความสำเร็จ และสุขภาพแข็งแรง เริ่มกันที่คนเกิดวันจันทร์ เดือนนี้จะมีความวุ่นวายเข้ามาให้จัดการ ทั้งงานและครอบครัว ความคิดจะฟุ้งซ่านง่าย จึงควรทำบุญเสริมจิตใจ เช่น การถวายดอกไม้ น้ำมันตะเกียง หรือหลอดไฟ เพื่อช่วยให้ชีวิตสว่าง มีทางออก และมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ ควรหาเวลาไปสวดมนต์ หรือทำสมาธิในวัดที่สงบ จะช่วยปรับสมดุลภายในได้ดีมาก สำหรับคนเกิดวันอังคาร เดือนนี้พลังงานค่อนข้างแรง มีโอกาสเกิดการตัดสินใจแบบกระทันหัน อารมณ์อาจขึ้นลง ควรทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทาน ชุดยารักษาโรค หรือร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วย จะช่วยให้จิตใจเย็น ลดอุปสรรค และช่วยให้เรื่องงานราบรื่นมากขึ้น ถ้าสามารถทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ได้ จะยิ่งเสริมเรื่องการปลดปล่อยอุปสรรคในชีวิต คนเกิดวันพุธ เป็นเดือนที่มีเรื่องต้องเจรจาพบปะผู้คนมาก อาจเหนื่อยจากความสัมพันธ์ การทำบุญด้วยการถวายอาหาร น้ำดื่ม หรือการร่วมกิจกรรมโรงทาน จะช่วยเสริมเสน่ห์เมตตา และเพิ่มแรงสนับสนุนจากคนรอบข้าง ให้ทุกเรื่องดำเนินไปด้วยความราบรื่น ควรทำบุญในช่วงเช้า จะช่วยเสริมพลังให้สดใสตลอดวัน คนเกิดวันพฤหัสบดี เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง มีโอกาสได้แสดงความสามารถ ควรทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่น บริจาคทุนการศึกษา หรือซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เด็กยากจน จะช่วยเสริมบารมี ทำให้เกิดความมั่นคง และผู้ใหญ่เมตตา สนับสนุน ควรสวดมนต์บทอิติปิโสเท่าอายุ เพิ่มอีกหนึ่งจบ เพื่อเสริมชะตา คนเกิดวันศุกร์มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทั้งในงานและความรัก แต่จะมีค่าใช้จ่ายสูง ควรทำบุญปล่อยปลา หรือบริจาคอาหารให้สัตว์ จะช่วยเสริมเรื่องการไหลเวียนของการเงิน และช่วยให้คนรอบตัวเกื้อกูลกันดีขึ้น ช่วงนี้ควรตั้งสติในการใช้จ่าย และหมั่นสวดมนต์บทเมตตา จะช่วยให้มีคนช่วยเหลือเสมอ คนเกิดวันเสาร์เป็นเดือนที่ต้องอดทน บางเรื่องอาจทำให้ท้อ ควรทำบุญเกี่ยวกับการสร้างศาลา หรือซ่อมแซมวัด หรือร่วมสมทบทุนบูรณะโบราณสถาน จะช่วยให้ชีวิตมั่นคง มีที่พึ่งทางใจ ลดเคราะห์ และเสริมพลังใจให้ผ่านเรื่องยากได้ ควรหมั่นแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ จะช่วยคลี่คลายปัญหาที่ค้างคา สุดท้าย คนเกิดวันอาทิตย์ เดือนนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียง การยอมรับ และการวางแผนอนาคต ควรทำบุญด้วยการถวายธง ผ้าไตร หรือร่วมทำบุญงานกฐิน จะช่วยหนุนเรื่องชื่อเสียง เกียรติยศ และช่วยให้สิ่งที่คิดไว้สำเร็จได้ง่ายขึ้น ควรสวดมนต์ขอพรพระอาทิตย์ หรือทำสมาธิรับพลังแสงแดดยามเช้า เพื่อเสริมพลังบวก สรุปนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ทุกท่านสามารถเลือกวิธีทำบุญตามวันเกิด เพื่อเสริมดวงให้เดินหน้าอย่างมั่นใจ และปรับสมดุลให้ชีวิตแข็งแรงทั้งกายและใจ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ ปลอดภัย มีความสุข และโชคดีตลอดเดือนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับคำแนะนำเสริมดวงดีๆ ในเดือนหน้า อย่าลืมกดติดตามและแชร์ต่อให้เพื่อนๆ เพื่อแบ่งบุญและพลังดีๆกัน